จับหัวคางหูไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ นักเรียนคะ วันนี้ เราจะมา คุณครูจะเล่านิทานให้ฟังเด็กๆอยากฟังไหมลูก
อยาก
นั่งลงก่อน นิทานสนุกเรื่อง กุ้งกิ้งนะคะ นักเรียน ตัวฉันมีชื่อก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ไม่ มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณสดใสผุดผ่อง ทั้ง ใบหน้ามีตาทั้งสอง มีไว้แลมองสิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูก ปากคาง อวัยวะทุกอย่างรักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันสะอาด แวววับทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหูรับรู้ข่าวสาร เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี หนูต้องรักษา หูตาให้ดี ทั้งสองสิ่งนี้สำคัญแท้เอ่ย แขนขาทั้งสอง จับต้องทุกสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสองข้างสำคัญ สองเท้าก้าวเดินเพลิดเพลินสุขสันต์ ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนีกินแล้วจะดี ดูซิแข็งแรง ออกกำลังกายทำให้แข็งแรง ไม่ล้าอ่อนแรงสดใสเบิกบาน นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบไปนะคะ นักเรียนคุณครูก็มีคำถามเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ เรา ใช้ส่วนไหน ตัดก่อน เพลงที่เราได้ร้องไปเมื่อกี้นี้ นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร
เรียนรู้
ส่วน
ร่างกาย
แล้วมีอะไรบ้างคะ
แขน มีขา
ที่เราร้องไปใช่ไหม
หู มีปากมีต มีไหล่ มีจมูกมีหัว
โอ้ โอเค
มีตา
นักเรียนตอบถูกหมดเลยค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ ค่ะแล้ว เรา ขานั่งลงก่อนค่ะ
ตาเดี
ค่ะห้องนั่งก่อน แล้วเราใช้ส่วนไหนในการวิ่ง
ตาเนีย ขา
ขา
ขาช่วยยกน้ำหนั
อ่าค่ะ
ก ก็ขาอันนี้ไม่ได้ที่ตาเดียค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะนั่งได้เลยค่ะโอเคเราใช้ส่วนไหนนะคะส่วนขาใช่ไหมเอ่ย
ใช่
ขาก็คืออะไรคะ ขาของเราก็คือ
เท้า ขา
เป็นส่วนประกอบร่างกายของ อะไรลูก
ร่างกาย
ร่างกายของเราใช่ไหมร่างกายของหนูใช่ไหมคะ คุณครูขออาสาหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน และผู้ชายหนึ่งคนค่ะผู้หญิงหนึ่งคนลูกพอ ลุกขึ้นมาค่ะหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
หนูขอตอบตานี้
ใส่ล่ามาค่ะที่เหลือนั่งลง
คุณหนูขอจะทำอะไรอ่ะ
นั่งลงก่อนค่ะ
กดฝาหน้า
โอเค เรามีตัวอย่างแล้วนะคะนักเรียน ให้เพื่อน ให้เพื่อนตอบคำถามนะคะเชิญชี้ที่ตาสองคนชี้ที่ตาตัวเอง
อยาก
นักเรียนเพื่อนชี้แล้ว ให้นักเรียนตอบว่านี่คืออะไร ตาใช่ไหมชี้ก็คือ
รู้จักกันใช่ไหมจมู
จม
กูรักขาได้ไหมคะ
ก ปาก
หัว
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมแล้วสองคนนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรลูก
กันใช่ไหมอ่ะ ผม
ผมเพราะ
เพราะว่าถักเปียผู้ชายต้องตัดผม
อ๋อผู้ชายตัดผมอันนี้คือผู้
ชาย
ชายผู้ชายคือผม
ผมสั้น
แล้วผู้หญิงคือ
ผมยาว
ผมยาว วันนี้เราแต่งตัวเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นวันปกติผู้หญิงจะใส่เสื้อ
กระโปรง
เป็นกระโปรงผู้ชายจะเป็น
กางเกง
โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเข้าหน้าที่ได้เลย
รู้จักกันใช่ไหม
โอเคค่ะต่อไปคุณครูนั่งลงก่อนค่ะ
เดี๋ยวคุณขอนะ
เราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรานั่งลงก่อนเดี๋ยวคุณครูเรียกนะคะ ร่างกายของเรา ประกอบไปด้วย
สิ่งต่างๆผม
ผ ม ศีรษะนะแล้วก็ตา
หู
จมูก ปาก
ไม่ใช่
ตรงนี้อะไรคะ
บอกว่าปาก
คอ แขน มือ เข่า ขา แล้วก็เท้านะคะอ่ะต่อไปคุณครูจะบอกหน้าที่ ประโยชน์ของอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ประกอบไปด้วยที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ
มีประโยชน์
แต่เราจะมีหน้าที่ อวัยวะ ส่วนประกอบของร่างกายอย่างนี้ ตาหูจมูกปากแขนขา เราจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนักเรียนดูนะคะ
ตา
ตาเรียนตอบได้ต่อไป
จมูก ปาก
อะไรเอ่ย
ตัว
ลำตัว
มือ เท้า
โอเคค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะหน้าที่ ของแต่ละ
คน
อย่าง
ภูเขา
ไม่ได้ยินหน้าที่ได้ยินแล้วเราต้องรักษา ยังไงคะ
ให้ดี
ไม่ดีไม่เอาอะไรไป
แย่
แงะ
ที่หู
ที่หูค่ะแล้วก็ไม่เปิดเสียง
ดัง
เพลงดังเดี๋ยวแก้วหูเราจะระเบิดนะคะต่อไปดวงตาของเรา
ตาไว้ดู
ไว้ดูไว้มองแล้วก็ เราจะรักษาดวงตาด้วยการไม่มองทีวีไม่ดู แต่จอทีวีนานๆเกิน3 ชั่วโมงนะคะต้องพักสายตาด้วยนะคะ ไม่อ่านหนังสือใกล้ๆนะคะต่อไปจมูกของเรา
จมูกไว้ด
มีไว้ดมมีไว้ดมแล้วเรารักษาด้วยการ
ไปแย่
เราจะไม่เอาอะไรไปแหย่ ใส่ในจมูกนะคะ มันจะอุดเราจะหายใจไม่ออกนะคะปากเรามีไว้
ไว้กินข้าวแล้วไว้พูด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ววิธีการรักษาปากและฟันของเราก็คือ
แปรงฟัน
แปรงฟันให้สะอาดเรียบ ไม่ให้มีเชื้อโรคในปากลำตัวของเราก็คือเราต้องอาบ
น้
น้ำให้เรียบให้สะอาดนะคะต่อไปคือมือของเรา
ำไว้จับสิ่งของต่างๆ
หน้าที่ไว้จับ แล้วทำความสะอาดก็คือ
ล้างมือ
ก่อนจะ
กินข้าว ไม่งั้นจะมีของ
แล้วเท้าของเรามีหน้าที่คืออะไรคะ
เดินไม่ได้น้ำหนักตัว
เดิน ค่ะ เราจะรักษาเท้าของเราด้วยการ ตัดเล็บเท้าค่ะแล้วก็ไม่เดินในที่สิ่งที่เป็นแหลมคมหนามอะไรพวกนี้นะคะ
แล้วก็
คุณครูนักเรียนนั่งให้เรียบร้อยคุณครูจะมีเกมให้นักเรียนได้เล่นนะคะ คุณครู ขอ อนุญาตแบ่งกลุ่มนะคะ จับคู่กันค่ะ จับคู่ นักเรียนจับคู่ มาค่ะ นี่ได้หรือยังคะครูขอเป็นแค่6 กลุ่มนั่งลง นั่งหันหน้าเข้าหากันลูกขยับมาขยับมาใกล้ครู1 กลุ่ม2 กลุ่ม3 กลุ่มโอเค นั่งลง หันหน้าเข้าหากันลูกกลุ่มนี้เขาหน้าเข้าหากันอันนี้นั่งหันหน้าเข้าหากันลูก สองคนเธอ มาหันหน้าเข้าหากัน นักเรียน3ได้ค่ะ3ได้2ได้ ได้กลุ่มหรือยัง ได้แล้วหันหน้าเข้าหากัน โอเค3 คนค่ะ3พอแล้ว พอแล้ว มี3 คน มี3 คน2 กลุ่มแล้วก็2 คน4 กลุ่มนักเรียนหันหน้ามาทางครูละค่ะ คุณครูจะมีเกมร่างกายให้หนูนะคะคุณครูจะแอบไม่ให้หนูดูตัวนี้นะคะ แล้วให้กลุ่มแต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่ม เรียงอวัยวะให้ถูกต้องนะคะ ส่งตัวแทนมา1 คนค่ะ ตัวแทนหนึ่งคนถือด้วยจ้ะ อย่าแย่งอย่าแย่ง คุณครูบอกว่าให้ส่งตัวแทนมาอย่างละ1 คน โอเคค่ะ
มากูเล่นเลยนะ
ยังรอครูก่อนลูกได้ค่ะ ต่อแถว อันนี้ เดี๋ยวใครเธออยู่กับใคร ไป คู่ไหนอีก อันนี้3 คนใช่ไหม3 คน3 คนถือ3 คนถือ อ๋อเอางั้นให้กลุ่มนี้ไป ไปค่ะเธอไปกลุ่มเธอสองคนนี้มา รอก่อนนะลูกนะ ไปค่ะ รอไปลูกไปนะ คุณครูจะจับเวลา นั่งกลุ่มเธอ ไป เอามือจับหัว เอามือจับไหล่ เอามือจับตัก นักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนเริ่ม1 2 สาม ใครเสร็จแล้วส่งคุณครูนะคะ
โอ้ยแปะในนี้
แปะให้ถูกนะคะ
นี่แปะจมูก
แปะให้ถูกค่ะช่วยกันแปะให้ถูก โอ้ไวมาก ไวมากมายืนนี้ ยืนเธอมายืน ยืนก่อน ยืนก่อน
มือไม่ใช่มือ
เสร็จแล้วหนึ่งกลุ่มลูก มากลุ่มที่สองยืน ยืน กลุ่มที่สามครบหรือยังคะแน่ใจไหมโอเคยืนรอเพื่อนอีกเร็ว รอเพื่อน เดี๋ยวก่อนได้
กลุ่มนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาค่ะ ยืน เสร็จแล้วมากลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองใครกลุ่มที่สอง ใครเสร็จกลุ่มที่สามสามไปตอนหลังค่ะ สี่ต่อหลัง ใครเสร็จกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่ไปต่อหลังเพื่อนกลุ่มที่สาม ต่อหลังค่ะต่อหลัง กลุ่มที่ห้าต่อหลัง กลุ่มที่ห้าต่อหลังค่ะ หนูเรียนไหนบอกคุณครูซิ สองกลุ่มนี้ ครูจะดูก่อนนะ ถูกไหมเอ่ยอันนี้อะไร อะไรคะต่อไป
เท้า
ไปอยู่หลัง
แขน แขน
ต่อไปอะไร
มือ
แล้วก็
ปากโอ้ชานี้ทำแบบนี้เหรอ ตา
ตา
ไปไหน
หัว
หัว
โอเคกลุ่มนี้ถือไปถูกต้องมานั่งลงก่อนกลุ่มนี้มาดูสิ โอเค นั่งโอเคถูกต้องนั่งลงไหนมาดูสิ อันนี้อะไรคะเอาออกมาที่อะไร หัว หู ตา ไปกลุ่มนี้ก็ถูกต้องนั่งลงก่อน ไหนกลุ่มนี้มาดูที่บอกมีอะไรบ้างลูก หันหน้ามาสิจ๊ะ อย่าบัง
ตา
หู ตา ปาก โอเคถูกต้องมาอันนี้ นั่งลงก่อน เธอนั่งค่ะเธอนั่งเก่งมากนั่งลงอย่าบังอย่าบังนั่งลง กลุ่มนี้ของใครอ่ะไซล่าเหรอไซล่ามา ไซล่ามาลูกมาบอก หนูไม่ได้ทำเลยอ่ะ ไซล่าไซล่า ไปนั่งทำมาใหม่จ้าไปทำมาใหม่จ้า อ่ะเดี๋ยวดูซิ อ่ะมีอะไรบ้าง โอเค โอเค อ่ะ มี อ่ะนักเรียนนั่งที่ก่อนลูกไป เก่งมากเลย อ่ะตัวแทนเอามาคืนครูค่ะ ตัวแทนเอามาคืนครู กลุ่มสุดท้ายเร็วค่ะ อ่ะนั่งตามจุดที่เหลือนั่งตามจุดเลยลูก รอเพื่อนกลุ่มสุดท้ายก่อน อ่ะได้หรือยังเอ่ย มาดูซิกลุ่มสุดท้ายมาค่ะ สุดท้ายมา อ่ะเพื่อนเพื่อนที่เหลือ เพื่อนเพื่อนที่เหลืออย่าเสียงดัง อ่ะนักเรียนที่เหลือฟังเพื่อนค่ะ นั่งตามจุด อ่ะดูเพื่อนกลุ่มนี้ค่ะ โอเคเอามาเลยค่ะ มิวบอกเพื่อนลูกหันหน้าไป มิวถือหันหน้าไปอ่ะ คนอื่นนั่งลงจากตามจุด อ่ะดูฟังเพื่อนแล้วลูก อ่ะมีอะไรบ้างชี้ ตา แล้วก็ หู เออ แล้วก็ อะไรลูก อ๋อ อ่ะนั่งที่ก่อนได้ไหมนั่งที่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง โอเค อ่ะของเพื่อนก็ถูกนะคะ อ่ะนั่งที่เลยค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ นั่งที่ก่อนลูกตบมือให้ตัวเอง อ่ะ นักเรียนก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะอ่ะช่วยกันตอบพร้อมๆครูนะคะ อ่ะ
หัว
หัว มีหน้าที่อะไรคะ
มีหน้าที่ มีผม
วิธีการรักษา วิธีการรักษาผมคืออะไร อ่ะต่อไป อันนี้คืออะไร
หัว
ช่วยกันตอบค่ะ มีหน้าที่
มีหน้าที่ มีหน้าที่
จะได้ยินแล้ววิธีการรักษาคืออะไรคะ
มีหน้าที่
ต่อไปนี่อะไรเอ่ย ตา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 มี เดี๋ยวตา มีไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้ดู
ไว้ดูแล้วแล้ววิธีการรักษาคืออะไรตา โอเค อ่ะนักเรียนก็พอทราบเป็นอย่างนี้แล้วนะคะว่า หน้าที่ โอเค อ่ะต่อไป คุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำกัน อ่ะ เลขที่หนึ่งสบีทค่ะ
เลขสอง
ไอ สออ่ะเดี๋ยวคุณครูอธิบายก่อนนะคะ นักเรียนได้ใบงานไปแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเอง แล้วโยง ฟังค่ะ แล้วโยงนะคะ มือไว้ทำอะไรนักเรียนให้โยงความสัมพันธ์ โอเค อ่ะสบีท สบีทสบีท หยิบดินสอหนึ่งแท่งค่ะ หมายเลข2เดี๋ยวครูเรียกตามเลขชื่อก่อน ใครได้ใบงานแล้วเอาดินสอแล้วไปนั่งระบายนั่งวาดเลยค่ะ ได้เลยค่ะทำเลยค่ะ ใครยังไม่ได้ใบงาน นั่งลง ใครได้ใบงานแล้วเขียนชื่อ มาลูกซาเนีย ซาเนียมาเอาลูก ใครได้ใบงานแล้วเขียนชื่อตัวเองเลย เขียนชื่อตัวเองเลยนะลูก อันดาลูก มุสตาฟาไปเอาดินสอ เอาดินสอ นั่นไงดินสอนี่ ใครละไมได้ยังลูกละไม ได้ใบงานยัง เริ่มเลยค่ะ ฮัลโหล เขียนเลขที่ตัวเองก็ได้ค่ะเขียนชื่อไม่เป็นไรโยงเลย ดูซิใครทำถูกเอ่ย โยง ห้ามลอกกันนะจ๊ะ นักเรียนต้องใช้ความสามารถของตัวเองห้ามลอกกันนะ ห้ามลอกกันลูก เขียนเลขที่ตัวเองก็ได้ค่ะ ยังลบอยู่นั่นค่ะ ทำไมโยงได้แล้วลูกเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน โยงได้เลยค่ะใครเขียนชื่อแล้วโยงเลยค่ะ เธอไม่ต้องกลัวเพื่อนเธอได้แล้วทำไมเขียนชื่อเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนไปนั่งที่ละไมหนึ่ง นี่ค่ะ เขียนชื่อตัวเองเลขที่ตัวเองค่ะแล้วก็ชั้นอนุบาล3ทำไมรีบละค่ะช้าค่ะเพื่อนเลยเร็ว โยงเส้นเลยค่ะว่ามือ เกี่ยวพันกับฝั่งขวามือยังไงค่ะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มือไว้ทำอะไรคะดูเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วส่งครูค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเขียนชื่อหรือยังลูกอ๋อไซล่าเสร็จแล้วมาค่ะ ไหนใส่ล่าง
โอ้ค่ะการบ้านเมื่อวานจะได้ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
ใส่ล่างมาเลยค่ะ ใครคะ
การบ้านเมื่อวานอ่ะ
เอาวันนี้ก่อนค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะยืน อ่ะยืนตัดคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามค่ะ อันนี้สองคืนครูไปต่อหลังค่ะใครเสร็จที่หลังต่อหลัง ไปต่อหลังค่ะต่อหลังต่อหลัง โอเคอ่ะอันที่สองมาคืนครูลูก สองคืนครู อ่ะรอเพื่อนจ้า รอเพื่อนนะจ๊ะ เรียนนั่งลงก่อนก็ได้นั่งลงรอเพื่อนนะคะนั่งลงคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามที่สี่ค่ะ นั่งลง เสร็จหรือยังคะเร็ว อ่า มือไว้ทำอะไรอาเธอร์โยงก่อนลูก
มือไว้จับสิ่งของ
อาเธอร์โยงก่อนก็ได้โยงก่อนลูกโยงก่อนว่ามือไว้ทำอะไร
จมูกไว้ดม
ไม่ต้องบอกเพื่อน ซาเนียเสร็จยังลูก
ปากไว้กิน
ละไม
ปากไว้
ละไมโยงก่อนก็ได้
ใส่เท้า จมูกไว้ ดมแล้วก็
เขียนชื่อเขียนเลขที่เลย
ปากไว้กินเท้าไว้ใส่ท้องปากไว้กิน
เขียนเลขที่ตัวเอง
หูไว้ฟัง
อ่ะมาเสร็จแล้วไปยืนนี้วะ
หูไว้ดม
ดินสอไปยืนตรงนี้
ตาไว้ดูใช่ไหมคะ
อ่ะ ยืน
เขียนเอาอ่านมาแต่ไม่ได้เขียนข้อสาม
อ่ะเร็วเพื่อนรออยู่เร็วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปพร้อมกัน ตาเสร็จยังลูกให้เพื่อนดูไม่ต้องให้เพื่อนดูจ้าอาเธอร์ทำของตัวเองจ้ะปากไว้ทำอะไร ดูสิ เท้าไม่ไว้ทำอะไรหนูลากเลย อ่ะเสร็จแล้ว อาจารย์เสร็จแล้วหยิบดินสอมาเก็บ ดินสอไปเก็บเลยลูก
มือไว้กิน มือไว้กิน
ข้างหลังข้างหลัง
ปากเอาไว้กินปากเอาไว้กิน
โอเค ตาเนียมานี่ลูกตาเนีย อ่ะยืนนั่งลง นั่งลง ยืนอ่ะเสร็จหรือยังคะ
แล้วไม่เอาไว้ใส่
โอเคมาได้เลยลูก
ไว้กินอ่ะ
อ่ะ
ไม่เอาใส่ลูกมือ
มาค่ะ นิวเสร็จหรือยัง
ไม่เอาใส่ถุงมือ มาให้มือไม่เอาใส่ถุงมือค่ะ
ปล่อยเพื่อนเลย มาเลยค่ะหน้าเสร็จแล้วมาเหลือกี่คนเอ่ยมุตตะฟาเสร็จยัง เสร็จแล้วมาข้างหลังเลยลูกคนใครเสร็จคนที่หนึ่งมาก่อน อ่ะเสร็จแล้วไปต่อหลังลูกเก็บดินสอ เก็บดินสอ
มือไว้ที่ของ
ดินสอ
ขั้นที่สอง
เสร็จหรือยังโอเคอ่ะไปยืน
ขั้นที่สองทำไมขั้นที่สองไว้ใจกินขั้นที่สอง
อ่ะ โอเคอ่ะไปยืนข้างหลังเลย
ขั้นที่ไว้กิน
อ่ะเหลื ใครยังไม่เสร็จอ่ะนักเรียน โอเค อันนี้อ่ะตอนนี้เป็นคนที่หนึ่งลูกมาหาครู คนที่สองหนึ่งสองสามค่ะ คนที่สองค่ะ คนที่สามค่ะสามสี่แล้วสี่ห้า ห้า หก ไหนหกคะคนที่หกอ่ะยืน ยืนเลยเอามาค่ะยืนยืนอ่ะนักเรียน นักเรียนนักเรียนนั่งนั่งนั่งอ่ะนั่งลงค่ะ ถ่ายรูป เร็วมายืนนู้น ไม่เป็นไรค่ะยืนยืนค่ะยืน นักเรียนบอกคุณครูพร้อมกันเลยค่ะชี้ ชี้ นักเรียนบอกครูค่ะหนึ่ง ชี้ชี้ชี้อันแรกก่อนลูก อันแรกอันแรก อ่ะชี้เองว่าถูกไหมเอามือไปทำอะไร เอาหูแล้วคะ ฟังแล้วต่อไป ตาไปทำอะไรลูก ต่อไปทำอะไร โอเค
ใส่รองเท้า
เก่งมาก โอเค ตอนนี้ คุณครูมาถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยเลยโอเคยืนยืน หนึ่งเร็วๆยืนเดี๋ยวเรียกลูกขอแล้วพอแล้วขอเพื่อนพอแล้ว ข้างหน้านั่งลง คนที่สองยืน ข้างหลังยืนค่ะยืน ยืนค่ะยืน โอเคโชว์ผลงานตัวเองด้วย ยืนหนึ่งสอง